เรามีนาเราก็ทำนาเนาะไว้กิน
ครับผม
อะไรก็แล้วแต่ข้าวอันดับหนึ่งก็
ใช่
มันอยู่ในสายเลือดแล้วเนาะชอบค่ะ
ครับ
พ่อทำอะไรก็ทำตามทำสวนเราก็ทำสวนตามพ่อ
อืม ครับ
ทำนาแล้วก็ทำนาตามพ่อ
อ๋อ
ไม่ได้คิดจะขายเหมือนคนรุ่นใหม่ <laughs>
ครับ สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจ้วดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจอดอยู่ที่ตำบลตะเคียนเตี้ยครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี มาเบิงอ่าแปลงนาข้าวนะครับ พี่น้องอยู่ในใจกลางเมืองหรือว่านาข้าวในดงของป่าปูนนะครับ ส่วนด้านในสิเป็นยังไงเป็นหยังคือมีวิธีการในการเฮ็ดนาข้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปพบพ้อกับเจ้าของแปลงเจ้าของสวนครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทักทายพี่น้องหน่อยครับ ชื่ออะไรเนาะ
ค่ะ ชื่อนฤมลนวลเดชนะคะเอ่อเป็นลูกชาวไร่ชาวสวนมาตั้งแต่กำเนิด
ครับ
<laughs> ค่ะ
พี่นฤมลมีชื่อเล่นไหมครับ
เอ่อ ชื่อตาลค่ะ
พี่ตาลเรียกพี่ตาลเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
พี่ตาลครับนาแปลงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ยี่สิบห้าไร่ค่ะ
ยี่สิบห้าไร่ สอบถามหน่อยครับพี่ตาลที่มาที่ไปของนาแปลงนี้ทำไมถึงได้ทำนาครับ
ค่ะ อ๋อ ก็เป็นนามาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณทวดแล้วอะค่ะ
อืม ครับ
พ่อก็ทำดำเนินการทำนามาตลอด แล้วก็มาถึงรุ่นรุ่นตัวพี่ก็
ครับ ครับ
ก็ตามพ่อมานะ แต่ว่าไม่ไม่ทำไม่ได้ทำเต็มร้อยค่ะพ่อทำเราก็ช่วยได้บ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
พี่ตาลตรงนี้เนี่ยที่บ่าวยุทธมองเห็นเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็อาคารพาณิชย์ขึ้นมากเลยแต่ทำไมเราไม่เลือกที่จะทำเป็นอาคารพาณิชย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้อุ้ยที่บ้านเขาไม่ชอบชอบชอบธรรมชาติเนาะ
ครับ
อืมก็หมู่บ้านเนี่ยเขามาขอซื้อตลอดเลย
ครับ
ค่ะ แต่พ่อเขาคนอนุรักษ์เขาไม่เคยขายที่
ครับ
ค่ะเขาก็เลยต้องทำนาดีกว่า
อ๋อ
เอาไว้กินเอาไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานของเขา
ครับ ครับผมพื้นที่บริบทพื้นที่ครับ มีการวางแบบไหนบ้าง
ก็ตรงนี้นะคะตรงนี้พ่อเพิ่งขุดได้ประมาณสามปีค่ะ
ครับ
แต่ก่อนเนี้ยมันเป็นเป็นรางน้ำอยู่ตรงนู้นน่ะน้ำมันเหมือนกับหมู่บ้านเยอะขึ้นทาง
อ๋อ ครับ ครับ
ทางเทศบาลเขาก็ขุดรางแล้วมันลึกอะค่ะ เราก็เลยต้องมาขุดบ่อเก็บน้ำเพื่อเอาไปใช้ในนาเนี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ และอันนี้ก็น้องเขาก็ทำเลี้ยงปลาค่ะ สองบ่อนี้เลี้ยงปลา
ครับ อ๋อ
ค่ะ
มีนาข้าว มีบ่อปลา
ค่ะ
มีที่พักอาศัย
ค่ะ
อ๋อ อันนี้เราเราทำเองไหมครับพี่ตาล หรือว่าเราเข้าร่วมโครงการของหน่วยงานรัฐไหม
อ๋อทำเองค่ะทำเองหมดเลยค่ะ
ทำเองเหรอ อ๋อ อันนี้เป็นแนวความคิดของใครครับพี่ตาล
ของพ่อค่ะ
ของพ่อครับ
ค่ะ
แล้วพี่ตาลก็คือเป็นรุ่นลูก
ใช่
ในที่ที่เข้ามาสืบสานต่อใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นการน้อมนำในเรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาดำเนินชีวิตด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
อืม แล้วพี่ตาลเป็นคนรุ่นใหม่มีความคิดเห็นยังไงครับในการทำแบบนี้
อ๋อ ก็ มันอยู่ในสายเลือดแล้วเนาะชอบค่ะ
ครับ
พ่อทำอะไรก็ทำตามทำสวนเราก็ทำสวนตามพ่อ
อืม ครับ
ทำนาแล้วก็ทำนาตามพ่อ
อ๋อ
ไม่ได้คิดจะขาย เหมือนคนรุ่นใหม่
ครับ อ๋อ
<laughs> จะเก็บเอาไว้ รุ่นรุ่นพี่ก็เก็บอะค่ะแต่รุ่นหลังๆไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจนะ <laughs> ตอนนี้พี่ตาลยังทำงานประจำอยู่ไหม
<laughs> อ๋ออยู่ก็อยู่ไร่อยู่สวนเหมือนพ่อค่ะไม่ได้ไม่ได้ทำงานนอก
อ๋อ ครับทำไมอ่ะพี่ตาลทำไมถึงเราต้องเลือกในการทำไร่ทำสวนไม่ไม่ไม่ทำงาน เอ่อ ที่มันได้เงินเร็วๆอะครับเพราะอะไร
อ๋อก็ อืมตั้งแต่เรียนจบมาเนาะก็ไปทำงานได้ประมาณสักสี่ห้าเดือน
ครับ ครับ
พ่อก็ให้ ออกมาอยู่กับเขาที่ฝ่าเขาบอก
ครับ
ทำมันก็ไม่ได้เยอะในสวนเรามีมะพร้าวสวนอยู่หนองปลาไหลอีกที่หนึ่งค่ะหกสิบกว่าไร่
อื ม ครับ
ค่ะ
แล้วตั้งแต่ที่ทำมาจนถึงตอนนี้ความรู้สึกเป็นไงครับพี่ตาล
อุ้ยเอ่อก็ความรู้สึกแล้วก็มีความสุขกับที่มีไร่มีสวนพ่อื
อ ม
พ่อให้อะไรประมาณนี้แบบ
ครับ
มันเยอะค่ะที่
มีความสุขเนาะ
มีความสุขดีค่ะ
อ๋อวันนี้พี่ตาลมีกิจกรรมอะไรครับที่นี่
วันนี้เราจะทำข้าวเม่ากันนะคะ
ทำข้าวเม่า
ค่ะพี่ๆน้องๆมาร่วม ทำข้าวเม่าข้าวเหนียวดำ
แล้วก็มีการเกี่ยวข้าวด้วยใช่ไหม
ใช่เกี่ยวข้าวด้วยค่ะ
อ๋อหลังจากที่ทำนามาต้นปีอันนี้เป็นนาปีเนาะพี่ตาลเนาะ
ค่ะทำนาปีอย่างเดียวนาปังไม่เคยทำ
ครับ อ๋อวันนี้ก็มีพี่น้องมาหลายท่านเลยที่จะเข้ามาช่วย
ค่ะ ใช่
ลงแขกเกี่ยวข้าวแล้วก็ทำข้าวเม่าด้วยเนาะ
ค่ะ
เราจะได้รู้วิธีการทำข้าวเม่าด้วยเนาะพี่ตาล
ค่ะ
พี่ตาลวันนี้อยากให้มีพี่ตาลพาพี่น้องไปดูบริบทพื้นที่หน่อยว่า
อ๋อได้ค่ะ
เรา ทำอะไรบ้างในส่วนไหนบ้างพอจะได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
มีมีเวลาเนาะ
ได้ค่ะมีค่ะ
ค่ะ ไปเลยครับไป
ค่ะ
ไปด้านไหนครับพี่ตาล
เอ่ออันนี้ก็คือบ่อปลานะคะน้องเขาเลี้ยงปลานิลน้องชายค่ะ เลี้ยงปลาขุดบ่อ
อืม อันนี้เป็นปลานิลเหรอพี่ตาล
ปลานิลค่ะเยอะอยู่นะคะ
ครับ
อ่า
อ๋อ อันนี้เราขุดเองใช่ไหมพี่ตาล
ขุดเองค่ะ
ครับ ไปด้านไหนต่อ
ด้านนี้จะเป็นบ่อปลาดุก
บ่อปลาดุกไปดูเลยครับ
ค่ะ แต่ว่า มันต้องโรยอาหารเนาะ <laughs> อืมแล้วก็ปล่อยผักบุ้งมันก็ธรรมชาติเลยค่ะพี่เนี่ย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อันนี้เราขุดเองไหมพี่ตาล
ขุดเองค่ะ
เราขุดเอง
ค่ะ
ครับ เลี้ยงปลาดุกแล้วเลี้ยงปลาอะไรอีกพี่ตาล
อันเนี้ยอันเนี้ยปลาดุก
ครับ
ค่ะอันเนี้ยมันปลาผสมอ่ะปลานิลบ้างปลาปลาอะไรอ่ะ ปลา
ครับ
หลายปลา
หลายปลา
<laughs> ค่ะ
พี่พี่ตาลทำแบบนี้นี่มันมัน มันยั่งยืนไหมอะพี่ถ้าทำแบบนี้
ก็ แต่ว่าที่บ้านอ่ะไม่ไม่ได้ทำขายเนาะทำแบบเลี้ยงเพื่อดูเล่นอะไรสวยงาม
ครับ ทำเพื่ออยู่เพื่อกิน
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ทำขายเป็นอาชีพอ่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะข้าวก็เหมือนกันข้าวเอาไว้กินซะส่วนมาก
ครับ
ก็จะมีพี่ๆน้องๆค่ะแบ่งซื้อกินทีละถังสองถังแล้วก็สีเองด้วย
ครับ
มีโรงสีอยู่ที่บ้าน
อืม ครับ
เล็ก
แล้วก็วันนี้มีการเกี่ยวข้าวนะพี่ตาลเราจะใช้รถใช่ไหมครับ
ๆค่ะ วันนี้ใช้รถค่ะ
อ่าแต่ว่าเราจะมีการเกี่ยวมือไหมวันนี้
เกี่ยวมือเกี่ยวข้าวเหนียวค่ะ
เกี่ยวข้าวเหนียวใช่ไหมฮะอ่า
ค่ะข้าวเหนียวเพื่อเอามาทำข้าวเม่า
ครับแล้ววันนี้มีพี่น้องมาหรือยัง
มาแล้วค่ะสวยๆทั้งนั้นเลย
มาแล้วนะอ๋อเดี๋ยวพาไปดูพี่น้องหน่อยพี่น้องมาดูทีมงานสาวๆครับเรียกว่าสาว
อ่า นี่สวยสุด
อ่าทักทายพี่น้องหน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋ออันนี้คือทีมงานตำข้าวเม่า
ค่ะ ใช่
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ถามในเรื่องของที่มาที่ไปของคำข้าวเม่าอ่ะ ข้าวประมาณไหนถึงจะมาทำข้าวเม่าได้แล้วก็ทำแบบไหน
เชิญค่ะเชิญ
เชิญด้านนี้ครับไม้อยู่ด้านนี้ไม้ด้านนี้อ่า
ของเรา มา
เอาทำไมไม่ใส่เสื้อล่ะ
สองชุดนี้
อ่า
สวยแล้ว
ครับ
อะไรนะเอาใหม่ดิ
บอกพี่น้องหน่อยว่าข้าวเม่าที่เราจะเอามาทำเนี่ยเป็นเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะข้าวเหนียวได้ข้าวเจ้าได้
อืม
ข้าวเหนียวได้ข้าวเจ้าได้
จ้า
แล้วข้าวประมาณไหนครับจึงจะเอามาทำข้าวเม่า
ข้าวประมาณแบบใกล้ที่จะเกี่ยวเอาไปทำพันธุ์ทำเอาไปกินได้อะค่ะเขาเรียก
พับพลึงพับพลึงนะ
อืม
ลูกหวายอะค่ะประมาณลูกหวายเขาเรียกลูกหวายค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมาทั้งเกี่ยวที่จะไปทำข้าวเม่า
ใช่
แล้วก็วิธีการทำด้วย
ใช่
อ๋อวันนี้เราจะพาพี่น้องลุยเลย
ลุยเลยลุยในนาเลย
อ๋อ ครับวันนี้เราพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วเพราะได้วิชามาจากแม่
พร้อมค่ะ
อ๋อฮะ
จำมาจากแม่
อ๋อ
ถ้าไม่ได้แม่ทำไม่ได้อะรุ่นนี้ทำไม่ได้หมดแล้ว
ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะเรารุ่นเล็กกับเขา
แล้วในการทำข้าวเม่าต้องแต่งหน้าทาปากแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่ยุคใหม่แม่แม่แม่ยุคใหม่แล้ว
ทำสวย อ๋อยุ่งใหม่โอ้ดูดูพี่น้อง
ไม่ เขาเป็นนางงามนะก็จะมาหน้าติดหน้าเขียวไม่ได้
อ่า เขาเขาเพิ่งประกวดได้รางวัลมาค่ะ
เออ อ๋อ ครับผมตอนนี้ทีมงานพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วเราไปไปเกี่ยวข้าวกันเลยใช่ไหม
ะ
อ่าลุยลุยเลยไปเกี่ยวข้าว
อ่าไปเกี่ยวข้าวกันเลยครับ อันนี้ใช่ไหมพี่ตาลที่เราจะเกี่ยวข้าวแล้วเราจะเอาไปทำข้าวเม่าใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อนี่มีหลายท่านเลย
เดี๋ยวเห็นกันสดๆเลยค่ะ
พี่ตาลแนะนำหน่อยมีแต่ละท่านมีใครบ้าง
อันนี้มีพี่กบ
เอาพี่กบครับ
หน่อยมันวนว่ะ
เมียเขาเมียคนนี้
ใช้ได้นะ
แต่ใจดีมันต้องกว่านี้นิดนึงเดี๋ยวเราไปทำเราไป
ครับ
เราไป
คน
ใส่น้ำมาต้มแล้วเนี่ยมันก็นิ่ม
อ๋อมันต้องมันต้องต้มใช่ไหมมันต้องต้มก่อนเราต้องลวกน้ำร้อนก่อนเหรอ
นิ่มเป็นข้าวเหนียวไง ไม่ต้องต้องลวกน้ำร้อนนะ
อืม
ใช่ต้องลวกน้ำร้อนอ่ะแบบที่หนูเคยบอกว่า
เออนี่นี่นี่ ลวกน้ำร้อนเจ๊
เอ๊ะแม่เขาเคยลวกน้ำร้อน
พ่ออันนี้ข้าวสมบูรณ์ไหมมาอยู่ข้างๆพี่ตาลเอาเดี๋ยวผมหยิบหยิบขึ้นมาให้หน่อยพี่
มันก็สมบูรณ์นะครับแต่นี่มันไม่สมบูรณ์ตอนมันล้มนี่แหละ
เอาละ
ไม่ข้าวมันงามไงมันสูง
ข้าวมันงามไหมข้าว
งามข้าว
แล้วมันจะล้มจ้ะ
สมบูรณ์
มันงาม
อันนี้งามไหมพี่ตาล
ครับ
งามค่ะ
งามข้าวงามจ้ะ
อันนี้อันนี้
งามใช่ไหม
ตรงนี้มันถี่ไปตรงนู้นรวงใหญ่ๆตรงนู้นนะมั้ง
อ๋อ
ไอ้ตรงนี้ข้าวมันถี่เพราะ
ข้าวมันถี่ไป
ข้าวหวานใช่ไหมไม่ใช่
พ่อ
ใช่ใช่ดะ
ดำ
ตอนนี้ตอนนี้ทางไอ้
ข้าวหวาน
สาวๆเนี่ยกำลังจะเอาข้าวเนี่ยไปทำข้าวเม่าลักษณะที่จะไปทำข้าวเม่าเนี่ยต้องประมาณไหนพ่อ
ประมาณพับพึงพับพึงพับพึงนะ
พระพึงใช่ไหม แบบไหนพ่อ
โบราณเขาเรียกลูกหวาย
นั่นแหละพับหวายพับพึงนะ
เออ
แบบไหนพ่อ
หวาย
รุ่นรุ่นฉันลูกหวาย
เราดูดูเม็ดได้ไหม
เนี่ยลูกหวายพับพึงเหมือนกัน
เออรุ่นแกพระ
เหรอ
เนี่ยมัน
พึ่งเหรอ
เนี่ยพับพึงลูกหวายบอกกัน
อ๋อ
อ๋อนี่ไงได้มันหนึบหนึบ
ไม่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 อ่อนมากแล้ว
ไม่ไม่อ่อนไม่
ไม่ออก
ก็ไม่แก่มาก
แข็ง
เพราะอะไรพ่อ
ก็ถ้าว่าแก่มากมันก็จะแข็งไป
มันจะแข็งไป
ไม่นุ่มไม่นุ่มไม่นุ่ม
ครับ
ถ้ามันเท่าเท่าถ้าว่าอ่อนมากก็จะแฉะไปเละเละไม่เป็น
ตำแล้วจะแหลก อืม
กินไม่ได้เลย
ไม่เป็น กินได้กินได้แต่ไม่เป็นข้าวเม่าไง
แต่มันเละมันไม่เป็นเม็ด
เหรอ
แบนเป็นน้ำ
อืม
แบนเป็นน้ำ
อ๋อ ครับผม
ไม่สวย
มัน มันไม่เป็นเม็ดแบนเหมือน
อืม
เออไม่เป็นแม่แบนเหมือนข้าวเม่า
ข้าวเม่า
ครับอ๋อนี่รู้วิธีการเอาแล้วนะครับก็ประมาณนี้เนาะ
โอ้ยอันนี้มันนาหวานมันไม่ใช่นา
ค่ะ
ภาษาโบราณว่าอะไรนะพลับ
ดำ
สมบูรณ์ดำ
พลึงเนาะ
พับพลึง
พับเพิงพับเพิงกับลูกหวายเนี่ยพอกันเจ๊
พลับพลึง
อ่า
อัน
ครับ
อันอันอันเดียวกันแต่โบราณนะกันนิดนึง
เดียวกันอันเดียวกัน อืมอืมโบราณกันนิดนึง
อ่า ทีนี้เราจะเกี่ยวแล้วนะครับทีนี้อ่า
ค่ะ
คุณพ่อเป็นสิริมงคลคุณพ่อลงเลย
ก็ลงเกี่ยวนะ
เดี๋ยวจะดูวิธีการเกี่ยวของพ่อนะครับ
ตรงนี้ก็ได้
อ้าวเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวเยินเยินอ้าวเกี่ยวนะนะพ่อเกี่ยวเยินเยิน
โยนโยนเอา อย่ามัวจะแลแลเลี้ยวเกี่ยวเกี่ยวจะ
โอ้พ่อทำไมเกี่ยวเร็วจังไง
นั่นนะเกี่ยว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 พ่อแค่หน่อยดิ
เกี่ยวก้อย
เอ
ต้องมานี่
อ
เกี่ยวจะได้แม่เกี่ยวโยนโยน
เกี่ยว
ต้องร้องเพลงไปด้วยไหมพ่อ โอ้เนี่ยสนุกสนานพี่น้อง
ไอ้ขอเวลานอก
อันนี้ คุณคุณแม่ตัวจริง
อ้าว
อ๋อคุณแม่สวัสดีครับนี่ฝั่งนู้นนะพี่น้องเออนี่นี่
นี่อันเนี้ยอันเนี้ยส่งมาจากประกบ
เอามามา
อ่าลุยเลยครับ
ไม่มี
เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวเยินเยินมา
เอาเอา
อ่า
เนี่ย
เกี่ยวข้าวที่นาไหนไหน มันไม่ชื่นใจอะมันนาใครอะ
นาพี่ลุงเมียน
นาพี่เมียน
โอ้สนุกสนานอันนี้
นาอะไรนาใครชื่ออะไรว่าไป
อ่าอ่า
อันนี้เป็นวิถีการดำเนินชีวิต
ค่ะ
เป็นวัฒนธรรมของพี่น้องชาวนานะพี่ตาลเนาะ
ค่ะ
ต้องสนุกสนานทุกวันนี้นี่มันหายากนะพี่ตาล
ค่ะ ใช่ใช่
ถ้า
หายาก
หายาก
ช่วงเย็นเนี่ยแถวบ้านสมัยนั้นนะตอนเย็นๆนะนะ
ครับ
เหลือที่นี่อย่างเดียวไม่มีแล้วมีแต่หมู่บ้าน
ขึ้นไหนจากนาไม่ไหวอ่ะ ก็เพราะมันเหลือแค่นี้จะเสร็จอ่ะต้องกินเหล้ากันคานขึ้นหัวกันมาเลย
อ๋อ ครับอืม
บ้านไปแล้ว มีแต่เราเลยแหละ
เออ
อืม
ครับ
ยังดีนะเนี่ยยังอนุรักษ์ไว้เนี่ย
ต้องเกี่ยวให้เสร็จไง
โอ้ยทำไมนุรักษ์หมู่บ้านไปหมดแล้วเจ๊
ฮะ พ่อ
ครับ
พ่อถามหน่อยพี่ตาลหน่อยใกล้ๆมาอยู่ข้างพี่ตาล
ค่ะ
ประเพณีแบบนี้มันหายากไหมพ่อในเรื่องของการลงแขกเกี่ยวข้าวเนี้ย
มันก็หายากนะสมัยนี้นะ
ครับ
อืม
อันนี้ก็รวมพี่รวมน้องกันมาเกี่ยวครับ
อืม
เนี่ยมาเกี่ยว
ครับ
ครับมาเกี่ยวข้าวปีครั้งหนึ่ง
ครับ
ผมทำปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ปีละครั้งไม่ได้ทำนาปังนาอะไรเขาหรอก
ครับ
ปีละครั้งละครั้งก็ประมาณ สี่เดือน
สี่เดือน
ตั้งตั้งแต่ปลูก
ครับ
ประมาณสี่เดือนหรือสี่เดือนเศษๆก็เก็บเกี่ยว
อืม ได้กินได้เก็บ
ครับได้กินได้เก็บ
อ๋อ
แล้วก็ เก็บไปก็ประมาณยี่ห้าไร่เนี่ยได้ประมาณสิบสิบกว่าเกวียน
ครับผม
ก็ผมก็เอาไปกินแบ่งพี่แบ่งน้องกันนะ
ครับ ครับพ่อ
พอเหลือจากนั้นก็ขายบ้าง
อ๋อ
ให้เหลือก่อนนะ ถ้าไม่เหลือไม่ขาย
ครับ พ่อทำไมผมถามหน่อยทำไมพ่อถึงอนุรักษ์ประเพณีหรือการทำนาแบบดั้งเดิมไว้พ่อพ่ออะไร
ก็ ติดมาตั้งแต่พ่อแต่แม่อย่างบรรพบุรุษ
อืม ครับ
ทำไรทำนามันสบายใจ
สบายใจ
ครับแล้วก็ได้ข้าวที่ปลอดสาร
ครับ
ไม่ต้องซื้อข้าวตลาดกิน
ครับ
ครับแล้วผมก็ไปสีเอง
อืม
นี่สีเอง
ครับ
จนจนจนสุกแหละว่างั้นนะทำตั้งแต่ที่จนสุกที่ได้
ครับ
ไม่ต้องไปผ่านใคร
ก็อย่างนี้ก็แสดงว่าในการพึ่งตนโดยปัจจัยสี่โดยการน้อมนำในเรื่องของ
อะไร
อ่า
เศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงอ๋อ
ครับ ใช่ใช่ใช่
รถคันไหน
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
เนาะ ดีมากๆเลย
ใช่เลยใช่เลยครับ
ครับ
ก่อนแนนเอากุญแจไปแล้ว
น้อมนำ เศรษฐกิจของท่านนะครับ
ครับผม
เอามาใช้วิถีชีวิต
ครับ ครับผม
ไปตามพี่ๆน้องๆครับมีอยู่มีกิน
มีอยู่มีกิน มีเหลือก็แบ่งปัน
ครับแบ่งปันพักพวก
พอไหนก็ขาย
ครับพอเหลือจากนั้นก็ขายบ้าง
โอ้ ครับผม
เอาไปทำทุน
ครับพ่อว่าดีไหมพ่อที่พ่อหลวงท่าน
ดีที่สุดเลยครับดีที่สุดดีที่สุดดีดียุสุดยอดแล้ว
ทรงทำแบบนี้ครับ ครับ
ไม่มีใครเหมือนแล้ว
อื
อ้าว
ม
พระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ของหนูอ่ะ
ครับ
ครับท่านทรง
นะฮะ
อะไรอ่ะ ที่เริ่มทำไว้ให้ให้บรรดาประสบนิกรของท่านนะครับ
ครับ
ที่ทำมาหากินอยู่อย่างนี้นะครับ
อื
ท่านแนะนำให้โอ้สุดยอดนะครับ
ม ครับ
ไม่มีที่อื่นเหมือนแล้ว
ตุ๊ก พี่ตาลก็แสดงว่าตรงนี้นี่ที่พ่อคำนึงไว้ก็คือเป็นเป็นคลังอาหารสำหรับพี่น้องนี่ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
อ่า
อ๋อ พ่อพ่อผมถามหน่อยว่า ถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันมันมั่นคงไหมพ่อ
ผมชีวิตผมอะผมก็คิดว่ามันคงเนี่ย
ครับ
ผมทำมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแต่ผมจำทำความได้นะผมทำได้นะ
ครับ
สามชีวิตคนแล้วอยู่ในนาผืนนี้แหละ
โอ้
ตายไปสามสามสามคนแล้ว
ครับผม
สามรุ่น
เจ้าของนานะ
ครับ
สามชั่วแล้ว
ครับ
แล้วก็มาตกถ่ายทอดถึงลูกหลานพวกผมนะ
ครับ
ก็ทำมาเรื่อยๆ
พ่อก็แสก็แสดงว่าทางการทำเกษตรเนี่ยมันมั่นคงยั่งยืนแล้วสามารถส่งต่อลูกหลานได้
ครับผมคิดว่างั้นนะ
ครับอืม
เพราะว่า ผมก็ลำลงตำ พระเจ้าอยู่หัวท่านแนะนำว่าผมก็เลย
อ
ติดใจมาตั้งนั้นเลยทำมาตลอด
ืม ครับ ครับ
แต่พ่อแม่มาก็เลย พระในหลวงท่านมาพูดอีกเว้ยต่อไปเรื่อยเลยทีนี้
ครับ
อืม
ก็ยังสั่งลูกว่า ทั้งหมดชีวิตเรา
ครับ
ให้อนุรักษ์ไว้
ครับ
ค่ะ
อย่าไปขายเอาไว้เอาไว้
อืม
ต่อลูกเป็นลูกชวนลูกชวนหลานไปว่างั้นนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
พี่ตาลแล้วอย่างอย่างพี่ตาลภูมิใจไหมที่พ่อเป็นชาวนาพี่
โอ้ภูมิใจมากค่ะ
นะฮะ
มากๆเลย ภูมิใจเกิดเป็นลูกพ่อ
อ๋อ
ทำไร่ทำสวน
ครับ
มากๆค่ะ
อืม
นานา รุ่นรุ่นพี่ก็ไม่ขายแน่นอน <laughs> ค่ะ
ครับ อืม
อืม
นี่แหละเนาะนี่คือการส่งต่อความมั่นคงจากรุ่นสู่รุ่น
ค่ะ
ถ้าเกิดยกตัวอย่างถ้าเกิด ผมถามว่าถ้าขายเนี่ยเอาเงินไปเก็บไว้ในธนาคารเนี่ย แป๊บเดียวหมดเนาะพ่อเนาะ
หมดค่ะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
ใช้ไม่ดีมักพักเดียวแล้วเรียบแล้ว
เนาะ <laughs> อ๋อ
ต่อต่อยอดแต่คนเข้าใจต่อมันก็ ไปได้นะ
ครับผม
ถ้าคนไม่เข้าใจต่อก็หมดใช่ไหมเจ๊นะ
ใช่ใช่ใช่หมดรุ่นหมดรุ่น
อืมนี่นี่ความรู้สึกของของคุณพ่อที่ส่งต่อลูกหลาน
ถ้าตาล ถ้าตาลไม่ตานต่อนะมันก็จะหมดรุ่นเพราะพ่อก็จะอยู่ได้อีก
เออใช่ใช่ครับ
เอ้ย
ไม่นานละ
อื
รุ่นเดียวกันรับรองว่าอยู่ไม่นาน
ม
กะกะเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่เจ๊เอาเท่าไหร่
เอาร้อยกว่า
ครับ พี่ตาลถึงมาอีก
ค่ะ
เออแต่ทีนี้หลายๆคนก็บอกว่าความมั่นคงอ่ะพ่อ
อ่า
หลายๆคนบอกว่าความมั่นคงคือมีเงินเยอะนะพ่อมีความรู้สึกยังไง
ก็มีเงินเยอะมันก็ดีแหละ
ครับ
แต่ก็ผมก็ยังว่าเอาแค่พอ พอมีพอกินพอใช้
อ
พอื
ไม่เป็น
ม
เพียง
หนี้ใคร
ครับ
แล้วเราคิดจะอยากก็ได้แล้วก็เรามีตังค์ซื้อ
ครับ
เราไม่เราไม่เอาจนเหลือเกินถูกกำลัง
ครับ ครับ
เอาแค่พอประมาณของเราก็พออยู่ได้ไม่ลำบากใครไม่รบกวนใครไม่ดิ้นรนอะไรก็สุขใจสบายกายนะ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับผม
พอทำอย่างนี้ผมก็ชีวิตชอบ
อื มนี่พี่น้องความรู้สึกนี่ฟังจากรุ่นสู่รุ่นนี้คือรุ่นคุณพ่อส่งต่อรุ่นคุณลูกนะครับ
ค่ะ
คุณลูกก็ต้องส่งต่อให้กับ
รุ่นลูก
รุ่นลูกต่อไปเนาะแต่พ่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงบริบทพื้นที่เลย
<laughs> ค่ะ
คิดว่าอย่างนั้นเนี่ยคิดว่าชีวิตเนี่ยคงจะไม่เปลี่ยนแปลงไปหรอก
ขนาดเมืองเข้ามาล้อมรอบพ่อก็ยัง
อ่า ก็อย่างเขามาติดต่อแล้วผม
เออ
มาไม่รู้กี่ครั้งผมก็บอกเอาอนุรักษ์ไว้ดู
ครับ
เขาบอกกับเขาเขาก็ดีเขาบอกอ้าวดีแล้วลุงเอาไว้เอาไว้ดูกันบ้างเพราะมันหมดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เออ
แต่ถ้าเกิดผมถามว่าพี่ตาล
ค่ะ
ถ้าคนรุ่นใหม่ผมถามว่า ถ้าตรงนี้คิดเป็นในเรื่องของมูลค่าคิดว่าเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยหลายสิบล้านนะคะ
เออ
มันไร่หนึ่งเขาขายกันประมาณสามสี่ล้านแล้วเหมือนกันค่ะอืม
ครับ ครับ แต่ถ้าเกิดคิดในเรื่องของคุณค่าล่ะ
คุณค่า
ประเมินไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้
ประเมินประเมินไม่ได้
ประเมินไม่ได้เลยคุณค่ามหาศาลเลย
ประมาณไม่ได้ ใช่
ครับ
แล้วยิ่งคุณพ่อทำตาม
เสร็จจากพ่อหลวง
เศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนี่พ่อหลวงด้วยนี่โอ้โห
ครับ
ฟังแล้วคุณค่ามันเปรียบ
ค่ะ
ใช่
มหาศาลเลยเนาะพ่อเนาะ
มหาศาลนะนะ
อ๋อ
เพราะมันมันต้องไม่อยู่ระดับนี้เดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นไปเรื่อย
ครับ
อืม
ใช่ไหมพื้นที่เนี่ยราคาพื้นที่ไม่เคยตก
ครับผม
ค่ะ
มีแต่ทวีขึ้นทวีขึ้นทวีขึ้นนะ
ครับ
ถ้าเราไปขายทีหลังมันก็ได้มากกว่าก่อนก่อน
อ่า ครับ <laughs> แต่วันนี้ก็ได้เห็นในเรื่องวิถีการดำเนินชีวิตวัฒนธรรมดั้งเดิมคือมีการลงแขกเกี่ยวข้าวแล้วก็เราจะได้เอาข้าวของเราเนี่ยไปทำข้าวเม่าด้วย
เรามองดู ครับ ครับข้าวเม่าครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นข้าวอันนี้มีชื่อพันธุ์ไหมพ่อ
ผมไม่รู้จักกับพวกเขามา
ข้าวเหนียวดำแหละพี่
ข้าวเหนียวดำใช่ไหม
เนี่ยข้าวเหนียวดำแต่เขามีนะพันลืมผัว
ค่ะ
เออ
ลืมเมียอะไรเขามีนะ
เออหรือว่าเขาดำดำลืมผัวหรือเปล่าพ่อ
ผมก็ไม่
เนาะ
ไม่ทราบจะถามเจ้าของก็บอกข้าวเหนียวดำ
อาจจะมีส่วนเนาะ
ผมก็ไม่รู้
โอเคหลังนี้หลังจากนี้เราได้ข้าวแล้วเรา
ได้พันมาจากขอนแก่น
ขอนแก่น
เนี่ยพันมาจากขอนแก่นนะเนี่ย
ขอนแก่น
พวกเอามาให้
อืม ครับ
พันขอนแก่น
โอเคตอนนี้เราก็หลังจากที่เกี่ยวได้ข้าวได้แล้วเราจะเอาไปทำข้าวเม่า
ค่ะ
ส่วนนาข้าวใหญ่ๆนี้ก็จะมีในเรื่องของเครื่องจักรเข้ามาช่วย
ครับ
ค่ะ
ช่วยช่วย
เนาะ
ครับ
ทีนี้เราจะไปทำข้าวเม่ากันเนาะ
ค่ะ
ครับ
ป่ะพ่อไปเลยกับพี่ตาล
อ้าวไป
ค่ะค่ะ
ไปเลยป่ะ หลังจากที่เราไปเกี่ยวข้าว เนาะเป็นข้าวเหนียวดำแล้วก็ข้าวเหนียวที่จะมาทำ
ค่ะ
ข้าวเม่า
ค่ะ
อ่าเอาสูตรฉบับของเราเลย
ค่ะ
วันนี้เราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ได้เป็นที่เรียบร้อยแล
นะ ผ่านกระบวน้การอะไรมาบ้างนะครับผม
ว ค่ะ
ก็มี
หลังจากที่เราไปไปเกี่ยวมาแล้วเรามาทำอะไรครับต่อไป
คั่ว เอามาคั่วก่อน
เอามาคั่ว คั่วเพื่อที่จะให้อะไรครับพี่ตาล
ให้ข้าวมันสุกแล้วก็ตำ ตำให้มันอะไรอ่ะให้ มันแบนๆอ่ะ
ให้เป็นเป็นเบน
ตำเพื่อที่จะเอาเปลือกออกเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
ใช่อื
เอาเปลือกออกแล้วก็
ม
เราจะได้เนื้อเนื้อข้าวซึ่งมันสุกแล้วเพราะว่าเราคั่วเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เอามาตำ
ค่ะ ค่ะ
อ่า หลังจากนั้น เราจะมาทำเป็นข้าวเม่า
อ่า
อ่าข้าวเม่าประยุกต์
ค่ะ
ค่ะ
มีส่วนผสมอะไรบ้างครับทีนี้หลังจากเสร็จแล้ว
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว
เอามาคลุกกับข้าวที่ตำแล้ว
เมื่อสักครู่นี้เราเราลืมไปว่าพี่น้องยังไม่เห็นว่าสิ่งที่เราไปได้ข้าวมาเนี่ยระหว่างข้าวเหนียวกับข้าวดำเป็นยังไงแบบไหนครับพี่ตาล
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวดำคือตัวนี้เนาะ
ข้าวเหนียวดำค่ะ
ข้าวเหนียวดำคือตัวนี้ค่ะ
นี่คือตัวนี้ส่วนข้าวเหนียวธรรมดา
ค่ะ ค่ะคือตัวนี้ค่ะ
นี่คือทำไมมันเป็นสีเขียวอ่ะป้ากบ
ค่ะ ใส่ใบเตย
อ๋อใส่ใบเตย
ค่ะ
ใส่ตอนไหนครับใบเตยนี่
ใส่มาตอนที่เราจะตอนแช่น้ำอะค่ะ
ตอนแช่น้ำ
ค่ะ
อ๋อเราเราตำแล้ว
ค่ะ
เราได้เราก็มาแช่น้ำแช่น้ำเพื่อให้มัน
ค่ะตะกี้ลืมให้ดูขั้นตอนนะ
แช่น้ำเพื่อเพื่ออะไรครับ
เพื่อให้ข้าวเขาขยายตัว แล้วก็จะได้นิ่ม
ให้มันอืดขึ้น
ค่ะ
อ๋อ ข้าวเหนียวก็ทำเหมือนกันข้าวเหนียวดำก็ทำเหมือนกัน
ค่ะข้าวเหนียวดำเหมือนกัน
อืมตอนนี้คือเราได้แล้วนะครับ นี่
ค่ะค่ะได้แล้ว
หน้าตาของเขาเป็นแบบนี้นี่ข้าวเหนียวดำ
ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้คลุกกับ
มะพร้าว
มะพร้าวค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มี
อันนี้ยังไม่ได้คลุกสองอย่างนี้ยังไม่ได้คลุก
ครับถ้าเกิดเรากินสดๆได้ไหมพี่กบ
ได้
กิน
เอ้ย ตอนตอนที่ยังไม่ได้แช่น้ำก็จะแข็งแต่ก็จะกรอบๆอร่อยเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะ
อ๋อ ครับ
ไม่กลมกล่อม
ครับ
ค่ะ
ไม่กลมกล่อมเนาะแต่นี้เราทำให้กลมกล่อมแล้วเพื่อให้รสมันนัวขึ้นอร่อยขึ้นนี่
ค่ะ ค่ะ
เราจะเพิ่มอะไรเข้าไปอีกครับ
อ่าเพิ่มมะพร้าว
มะพร้าวนี่เขาจะไป
มะพร้าว มะพร้าวทึนทึก
ถึนทึกครับ
แล้วก็เขาเกลือ
เกลือ
เขาเกลือ
ค่ะเขาเกลือ แล้วก็เดี๋ยวเอาก็เอาจะเอามาผสมอีกทีก็ผสมไหมคะ
ผสมเลยผสมเลย
อ้าว อย่างนี้ค่ะ
ทำแบบนี้นะ
ค่ะ อย่างนี้นะคะ
อันนี้คือเราแช่น้ำเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เราแช่น้ำเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ใส่
อันนี้ ค่ะ
อันนี้ใส่มากใส่น้อยเนี่ยยังไงพี่กบ
ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เรา
แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่เราเหรอ
ค่ะแล้วแต่ชอบ อันนี้จริงๆแล้วก็ต้องใช้ถุงมือแต่นี้ว่าอ้าวขี้อ่าไม่ได้มามาไล่ในนาเนาะก็เลยไม่ได้มี
ครับ ครับ
อ่าค่ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำเพราะว่าเอ่อบ้านน้องตาลเนี่ยเขาทำข้าวเหนียวดำค่ะ
อ๋อ
ทำข้าวเหนียวดำแต่ข้าวเหนียวขาวน้อยมาก
ครับ
ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราจะโรยน้ำตาลหรือไม่โรยก็แล้วแต่ว่าถ้าบางคน เอ่อไม่สะดวกจะกินน้ำไม่ไม่ทานน้ำตาล
ครับ
อันนี้ก็จะจะหวานอยู่แล้วนะคะ เนี่ย
ครับข้าวก็จะหวานอยู่แล้ว
นี่จะหวาน ค่ะหวานอยู่แล้วไม่
ข้าว
อืมครับผม
ต้องก็ได้ ต้องก็ได้
ครับ
ค่ะค่ะ น่าทานมากเลยนะ
อ๋อหน้าตาจะเป็นแบบนี้
<laughs> ค่ะ
อ๋อ
แต่นี้ก็จะข้าวเหนียวขาวก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะข้าวเหนียวขาวก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ อ่า ทีนี้เราจะใส่น้ำตาลน้ำตาลเพื่อเพิ่ม
ค่ะ เพิ่มความหวานสักนิดนึง
ความหวาน เออ
ถ้าใส่เราก็จะโรย โรยนิดหน่อยน้อยน้อยๆค่ะน้อยๆอ่าบางๆพอแล้วแค่นี้นะคะ
บาง
ครับผม
เอาไปยุดเอาเยอะๆหน่อยก็ได้ไปยุดลดเพิ่มความหวานให้ไปยุดหน่อย
โอ้ น่าทานมากเลย
<laughs> ค่ะ
นี่เราใส่กะลาแบบนี้ด้วยกะลามะพร้าวอ๋ออันนี้คือเสร็จแล้ว
ค่ะ นี่อย่างนี้ลงอย่างนี้เลยเสร็จแล้ว
พร้อมทานได้เลย
ค่ะพร้อมทานได้เลยค่ะ
อ๋อเอาไปกบทานให้พี่น้องดูหน่อย
อ้าวเดี๋ยวนะ
นี่เป็นเป็นขนมสมัยโบราณขนมโบราณนะหลังจากที่เราเกี่ยวข้าว
ค่ะ
อ่าทำนาข้าวเสร็จแล้ว
อืม
เป็นไงฮะ
อืม
รสชาติอร่อยนะอ่าเอา
อร่อยค่ะหอม
ๆหวานหอม
พี่ตาลพี่ตาลชิมหน่อยเจ้าของเจ้าของแปลงเจ้าของแปลง
<laughs> เอาเอาเอาข้าวเหนียวดำเนาะเหนียวด
ข้าวเหนียวดำ เป็นไงฮะ
อืมหวานหอม
หวานเนาะ
อืมหอมข้าวเหนียว หอมข้าวเหนียวดำเลยอ่ะ
พี่พี่พี่จานกับพี่กบสมัยทุกวันนี้เนี่ยมีไหมข้าวเหนียวแบบเนี้ย
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีเนาะหา
ค่ะ
อืม
ยากเนาะ
แถวนี้ไม่มีเลยมีของพ่อเนี่ยแหละ
อื
ค่ะ
ม
ถ้าทางหนองปลาไหลเนี่ย
ครับ
ก็จะมีอยู่ของนาของลุงเมียนเนี่ยค่ะ
ครับ
อ่า
สมัยก่อนที่เราเป็นเด็กอะ
ค่ะ
พี่กบครับ ขนมเนี่ยมันไม่มีตามร้านขายของที่เราไปหาซื้อเนาะสิ่งที่เราจะได้กินขนมก็ตอนที่ว่านี่แหละหนึ่งปีมีครั้งเดียว
ใช่ใช่ หนึ่งปีมีครั้งเดียวใช่ใช่
อ๋อนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะพี่น้อง
ค่ะค่ะ
นี่
เพราะว่าถ้าไม่พอถ้าเกี่ยวไม่พอดีเขาก็จะแข็งไม่นุ่ม
อืม
ครับ
ค่ะเนื้อเขานุ่มค่ะเนี่ย
อืม
นุ่มพอดี
นุ่มพอดีค่ะ
อันนี้คือข้าวเหนียวดำ
ได้
ค่ะนี่คือข้าวเหนียวดำ
ต่อมา ครับแต่มาเป็นข้าวเหนียวธรรมดาข้าวเหนียวธรรมดานี่ก็แช่
ขาว
ค่ะ
ใบเตยท
ค่ะ
ี่ออกมาเป็นสีเขียวแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ผสมเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
อืมส่วนผสมเหมือนกันแล้วออกมาเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องโอ้เห็นแล้วน่าทานหอมใบเตย
<laughs>
รสชาติอ่ะพี่ตาลชิมให้พี่น้องดูหน่อย
อ่า
นี่พี่น้องเอ้ยเบิงอ่อนซ่อนครับนี่
ภูมิภูมิปัญญาตรงนี้มันมันน้อยไปนะนะคะเนี่ยพี่พี่ยุทธ
ครับ ครับยัง
อืม
เหลือน้อยคนที่ทำได้ทำเป็นอ่ะ
ไงครับพี่กบ ครับ
หรือแต่แบบจะมันจะห่างหายไป
ครับ
จะจะห่างหายห่างหายไปทุกที
ครับ
เวลาที่เราไม่ถึงไม่ถึงหน้าเนี้ยเราก็จะไม่มี
ไม่มีไม่กินมีกินเลยอืม
ไม่มีทานเลยแต่แถวชลบุรีเนี่ยแทบอืมยากมาก
หายากมากเลยเนาะ
น้อยลงทุกที
ครับ
ค่ะใกล้จะหมด
เพราะตอน
ใกล้จะหมด
ตอนแถวนี้มันเป็นเมืองหมดแล้วเนาะความเจริญมันเข้ามาเยอะ
ค่ะ เหลือแต่ที่แปลงเนี้ยที่ก็เป็นนา
ครับ
ที่เขายังไม่ไม่ขาย
ครับ
ยังไม่ขายนากันก็เลย ยังมีตรงนี้ไว้ทานกันเนาะ
ครับผม
อยู่นะ
ครับ
ขายไปก็คงไม่มี
ครับ
ต้องอนุรักษ์นี่ก็รักนารักสวนรักที่กันค่ะ
ครับถ้ากิจกรรมดีๆแบบนี้ถ้าพี่น้องอยากมาเยี่ยมชมหรือว่าอยากมาสัมผัสนะครับจะสามารถมาได้ไหม
อ๋อปีหน้าค่ะปีนี้หมดแล้ว <laughs> ใช่ค่ะใช่
ปีหน้า <laughs> นี่หนึ่งปีมีครั้งเดียวนี่แหละฮะถึงได้บอกว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียว
ใช่ มีครั้งเดียวค่ะ
อ๋อต้องรอปีหน้าถ้าปีหน้าในในกิจกรรมที่แปลงนาของพี่ตาเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ค่ะใช่ ก็
ฤดูทำนามีไหม
เออมีค่ะช่วงสิงหา
ดำนามีเนาะ
ดำนาค่ะมีค่ะ
มีเหมือนกัน
อ่า แต่ว่าจะส่วนมากจะหวานนะคะ
อืม ว่าจะหว่าน
อืม
อ่าใช้เครื่องแล้วพ่น
อ๋อก็คือ
ค่ะ
เพื่อความสบายรวดเร็วมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แรงงานแรงงานคนดำ
อ๋อ
พอพอพอแรงงานเนี่ยมันสำคัญมันจะยากหายาก
ครับ ครับอืม
ไม่งั้นแล้วถ้าพวกมันก็เลยว่าการหวานมันก็เลยเป็น วิธีที่สะดวกแล้วง่ายเนี่ยเขาหวานเองนะคะเนี่ย
สะดวกง่าย อ๋อหวานเองเหรอ
นี่นะค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ธรรมดานะ
<laughs> ส
ครับ
สะพายเครื่องแล้วพ่นเอง
เนี่ย จะไปเครื่องแล้วก็ป่นหวานกันเอง
ครับ ถ้าอยากมาสัมผัสแบบนี้
ค่ะ
สามารถมาได้แล้วก็ติดต่อที่ไหนครับพี่ตาล
มามาที่นี่เลยเนาะบ้านบ้านตะเคียนเตี้ย
ครับผม
ค่ะตรงนี้เรียกเอ่อหมู่บ้านประสบโชคอะค่ะหลังติดกับหมู่บ้านประสบโชค
ครับผม ครับ
ช่วงสิงหาค่ะสิงหาจะหวานวันหวานวันแม่เกี่ยววันพ่อแต่นี้ว่า
ครับผม
มัน <laughs> ปีนี้มันแล น้ำมันดีมั้ง <laughs> ใช่มันก็เลยสุกเร็ว
น้ำน้ำดี อ๋อ ครับผม
ค่ะ ส่วนมาก
ถ้าเกิดอยาก
ค่ะ
อยากมาสัมผัสที่ทีแบบนี้นี่สามารถติดต่อได้ที่ไหนครับพี่ตาล
ค่ะ ศูนย์แปดหก
ครับ
สามหนึ่งแปด
ครับ
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง
ครับผม
ค่ะเบอร์พี่ตาลเองค่ะ
เบอร์พี่ตาลเองเนาะ
ค่ะ
ครับผม สุดท้ายครับอยากให้พี่ตาลฝากข้อคิดและกำลังใจให้พี่น้องหน่อยครับเชิญครับ
อ่า ก็เออ ทุกวันนี้เนาะซื้อข้าวกินอ่ะมันก็ อืมราคามันก็ค่อนข้างสูงเนาะ
ครับ
เรามีนาเราก็ทำนาเนาะเออ
ครับ
มีไร่แล้วก็ ที่บ้านมีสวนมะพร้าวด้วย
ครับ
ค่ะก็ทำสวนไป
ครับ
สู้กับ อ่าตอนนี้เนาะสถานการณ์โควิดเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่
แบบ อ่ายังไงล่ะ คือไปทำงานที่อื่นอ่ะก็ก็เห็นเนาะที่บ้านแล้วที่บ้านเรามีห้องเช่าด้วย
ครับ ครับอืม
น้องๆก็ส่วนมากก็ลากลับบ้านกันบ้างก็มีเยอะเลยอันืนี้เรามีนามีอะไรอย่างเงี้ย
อ ม ครับ
อืมก็อนุรักษ์ไว้เนาะ
ครับ
ทำนาไว้กิน
ครับผม
อะไรก็แล้วแต่ ข้าวอันดับหนึ่ง
ใช่สำคัญในการดำรงชีวิตเนาะพี่กบเนาะ
ใช่
ค่
ยังไงก็หนึ่งในนั้นต้องมีข้าว
น้องพี่ตาลนะครับผม ครับ
ค่ะ
อืม
อาหารเนี่ยสำคัญนะครับ
ค่ะ
ถ้าขาดอาหารนี่คือโหแย่เลยเนาะ
แย่ค่ะ
<laughs> อ่าแล้วพี่กบล่ะครับ มีอะไรฝากพี่น้องหน่อยครับ เชิญครับ
ค่ะ เอ่อก็มี ก็ไม่มีอะไร
ครับ
ก็ เรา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 ทำนาแล้วก็อยากให้ทุกคนเว้นที่ปลูกป่าด้วย
ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ ฝากไว้
ครับ
ค่ะ เนาะฝากป่าไว้หน่อย
ครับ
ค่ะใคร มีที่มีอะไรเหลือ
ครับ
พอเหลือที่จะ ปลูกป่าเนี่ยเนี่ยน้องตาลนี่ก็มีป่านะคะเดี๋ยววันไหนไปเยี่ยม
อืม ครับผม
แต่ก็ไม่เยอะแต่ก็มี
ครับ ครับ
<laughs>
ฝากให้ปลูกป่าด้วยแล้วกัน
ครับ ไม่ว่าจะเป็นตามหัวไร่ไปนาเนาะเออ
ตอนนี้ลดโลกร้อนอ่าใช
ตามหัวไร่ไปนาก็ปลูกได้
่ใช่ หัวไร่ไปนาช่วยกันช่วยกันตรงนี้หน่อย
ครับ ครับผม
นะคะพวกเราจะได้อยู่เย็นเป็นสุข
ครับ
ค่ะตามรอยพ่อเนาะ
ครับผม
รอยพ่อกันว่า พ่อพระราชินีสั่งให้ปลูกป่า
ครับผม
ค่ะแล้วก็ให้กะเก็บกักน้ำ
ครับ
เนี่ยเรามีน้ำเรามีน้ำถึงได้เราได้ทำนา
ครับ
ถ้าเราขาดน้ำคือเราขาดป่าเราจะขาดน้ำทันที
ครับผม
แต่นี้ต้นปะต้นต้นนาเนี่ยเขาทางข้างบนก็มีป่า
อืม
มีป่าคือมีที่ตรงหนองหอยเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ก็จะมีน้ำ มาตลอด
ครับ ครับ
แต่นี้ก็ ฝากไว้แล้วกันเราห่วงป่า
ครับ
จ้าแต่เราไม่มีน้ำกับเขาเราก็เลยห่วงป่า
ครับผม
<laughs> อันนี้ดีนะนะคะ
ครับ ครับผม โอเคครับ
มีมีนา
ขอบคุณมากครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ตาลขอบคุณพี่กบนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้บ่าวยุทธพาชวนมาเยี่ยมชม
ค่ะ
แล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ได้เห็นวิถีการดำเนินชีวิตแบบพอเพียง
ค่ะ
ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เป็นวิดีโอ